แน่นอนฉันยินดีที่จะแบ่งปันเรื่องผีที่น่ากลัวกับคุณเตรียมตื่นตะลึง เรื่องที่หนึ่งคฤหาสน์ผีสิง ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งมีคฤหาสน์เก่าทรุดโทรมหลังหนึ่ง ซึ่งถูกทิ้งร้างมานานหลายสิบปีชาวบ้านเชื่อว่ามันถูกหลอกหลอน โดยวิญญาณของผู้หญิงชื่อเอลิซาเบธซึ่งเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจที่นั่นเมื่อหลายปีก่อน Curiosity เข้าครอบงำกลุ่มวัยรุ่นในคืนวันฮาโลวีนคืนหนึ่ง และพวกเขาก็ตัดสินใจออกสำรวจคฤหาสน์ผีสิง ขณะที่พวกเขาเข้าไปข้างในพวกเขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่น่าขนลุก ในอากาศเสียงแปลกๆ ดังก้องไปทั่วโถงทางเดินที่ว่างเปล่า และแสงเทียนที่ริบหรี่ทอดเงาอันน่าขนลุกบนผนังวัยรุ่น เริ่มหายไปทีละคอนอแซวัยรุ่นคนสุดท้ายที่เหลืออยู่ได้ยินเสียงกระซิบและเสียงหัวเราะดังมาจากชั้นบนเธอเดินขึ้นบันไดอย่างระมัดระวังหัวใจเต้นแรงประตูห้องนอนเปิดออกเผยให้เห็นร่างวิญญาณในชุดสีขาวขาดรุ่งริ่ง มันคือเอลิซาเบธผีบอกว่าติดอยู่ในคฤหาสน์ชั่วนิรันดร์ซาราถามว่าเธอจะช่วยได้อย่างไร เอลิซาเบธขอร้องให้เธอหาไดอารี่ของเธอที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ หลังคามันถือกุญแจสู่การปลดปล่อยของเธอ ซาร่าเห็นด้วยและมุ่งมั่นที่จะปลดปล่อยวิญญาณของเอลิซาเบธเธอค้นห้องใต้ หลังคาจนพบไดอารี่ซ่อนอยู่ในหีบเก่าๆ ขณะที่เธอเปิดมันแสงจ้าก็ส่องไปทั่วห้องและร่างอันน่าสยดสยองของเอลิซาเบธก็หายไป ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมาคฤหาสน์ก็ว่างเปล่า ไม่มีวิญญาณอันทรมานของเอลิซาเบธตามหลอกหลอนอีกต่อไปบางคนบอกว่าคุณยังคงได้ยินเสียงฝีเท้าของแซอาดังก้องไปทั่วห้องโถง ซึ่งเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความกล้าหาญและพลังแห่งการไถ่บาปของเธอเรื่องที่สอง นักโบกรถที่หายสาบสูญ กลางดึกคืนหนึ่งที่มีพายุฝนกระหน่ำชายคนหนึ่งกำลังขับรถไปตามถนนเปลี่ยว และรกร้างเมื่อเขาเห็นหญิงสาวยืนอยู่ข้างถนนตัวเปียกโชกจากสายฝน ด้วยความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาจึงหยุด และเสนอให้เธอนั่ง ผู้หญิงคนนั้นปีนขึ้นไปที่เบาะหลัง โดยไม่พูดอะไรสักคำชายคนนั้น ถามเธอว่าเธอต้องไปที่ไหน แต่เธอยังคงเงียบเขาหันกลับไปมองเธอให้ดียิ่งขึ้น แต่กลับพบว่าเบาะหลังว่างเปล่า เขาตกใจรีบถอยรถและค้นหารอบรถแต่ไม่มีวี่แววของผู้หญิงคนนั้น ด้วยความงุนงง และหวั่นไหวชายผู้นั้นเดินทางต่อไปเมื่อเขาเข้าใกล้เมืองใกล้เคียงเขาก็หยุดเข้าห้องน้ำ ในห้องน้ำเขาสังเกตเห็นรูปถ่ายแขวนอยู่บนผนัง หญิงสาวที่ดูคล้ายกับนักโบกรถที่เขาหยิบขึ้นมาคำบรรยายใต้ภาพอ่านว่า ในความทรงจำอันเปี่ยม ด้วยความรักของแซผู้ซึ่งเสียชีวิตอย่างน่าสลดใจบนถนนเส้นนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว อาการหนาวสั่นสถานไปถึงสันหลังเมื่อเขาตระหนักว่า เขาได้พบกับวิญญาณของซาราผู้ซึ่งต้องพเนจรไปตามถนนที่เธอพบกับการตายก่อนวัยอันควรไปตลอดกาลเรื่องที่สามเงากระซิบ ในหมู่บ้านอันเงียบสงบที่ซ่อนตัวอยู่ลึกเข้าไปในป่าครอบครัวหนึ่งได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านเก่าที่ดูแปลกตาพวกเขาได้รับคำเตือนจากชาวบ้านว่าบ้านหลังนี้ถูกวิญญาณของเจ้าของคนก่อนหลอกหลอน ซึ่งเสียชีวิตภายใต้สถานการณ์ลึกลับ เมื่อครอบครัวตั้งรกรากเหตุการณ์แปลกประหลาดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเขาพวกเขาได้ยินเสียงกระซิบในคืนที่มืดมิดเห็นเงาร่างที่ห่างตาและสัมผัสได้ถึงน้ำแข็งบนผิวหนังลิลลี่ลูกสาวคนสุดท้องดูจะได้รับผลกระทบเป็นพิเศษ จากการปรากฏตัวของผี คืนหนึ่งลิลลี่ตื่นขึ้นมาพบว่าห้องนอนของเธอเต็มไปด้วยความมืดอากาศ เริ่มเย็นลง และเธอก็ได้ยินเสียงแผ่วเบาเรียกชื่อเธอตัวสั่นเธอเดินตามเสียงนั้นผ่านโถงทางเดิน และลงไปยังห้องใต้ดิน